อ้วนๆ hảo á. Hả, kể ꞌmá uôn uôn à. Hảo 可爱 à. น่ารักจังลูกเอ้ย ตัวได้ <laughs> เฮ้ย อ้วนๆ <laughs> Hảo 可爱 à. นั่งมา อ้วนๆ ให้แม่เล่นนะลูกเอ้ย ให้อีแม่เล่นแน่ จะขี้ถี่หลาย ห้าตัว ทองจินไทย Trắng taเลย ตัวนึงตัวละตัว อ๋อ อามีทอฟอ ข้าวมัน trắng taเลย 10 กว่าวัน วันที่ 16 วันนี้วันที่ 8 แต่ได้ละ จังอาทิตย์กว่าๆ อ้าย ไปไหนเนาะ จะเอาไปใส่อีกละ เอาไปแล้ว ให้แม่เล่นแน่ลูก ไปใส่ละ <laughs> ชื่อนาเดีย อะ ฮะ เอ้ย ไปอีกแล้ว เอาไปอีกแล้ว ให้เล่นแน่ ตัวน้อยๆ นะ ยังบ่ฮอด 2 อาทิตย์อยู่ 10多天นะ 10多天 เจ้าจะยัง หมาหรือแมวล่ะนี่ฮะ ไปไหน ไปไหน <laughs> เฮ้ย อีหมาน้อยเอ้ย จะเป็นย่านแต่เขาเล่น <laughs> ไปไหน เอาไปไหน ไปไหน เอาไปไสล่ะ ชื่อนาเดียเอ้ย คือเล่นเนาะ อาดินน่ะมา อาดินน่ะมา ลงไว้หอดินได้ อาดินน่ะมา ในดินน่ะมา ไว้หอดินได้อะ เอามาไว้หอดินได้อะ ดินน่ะมานะ <laughs> ดินน่ะมาตันแต่จอดอีได้อะ เฮา โอเค <laughs> โอ้ย จะแม่นเพิ่นเนาะ ให้แม่เล่นแหน่ลูกหล่า <laughs> ต้องเพื่อสู้ แม่ก็ต้อง มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ เหลืออยู่ตัวหนึ่ง อ่ะ เหลืออยู่สองตัว อ่ะ 还有一个 <laughs> อีหมาน้อยเอ้ย <laughs> เหลืออยู่ตัวเดียวเดี๋ยวมันก็มาเอาแล้ว อีแม่มึงขี้ถี่เนาะ อีแม่มึงย้านแต่เขาเอาลูกเพิ่น เฮ้ย หมาน้อย วันนี้เสียเจ้าบ่สิง วันนี้เสียเจ้าบ่สิง ไหนอะ ไหนอะ 哥哥来了，哥哥来了，呀，哎，小心，小心！ไอ้หมาน้อย